สำหรับอะไหล่นะครับ ผมเบิกศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับ นี่จะเป็น โบะ ขันฝาสูบ2ตัวนะครับ ก็มี ปะเก็นฝาสูบนะครับปะเก็นตีนเสื้อนะครับ นี่เบิก ศูนย์หมดเลย แล้วก็มี เฟือง โซ่ราวลิ้นนะครับ มีสะพาน รองโซ่ราวลิ้นนะครับพอดีมันหัก แล้วก็ โซ่ราวลิ้นนะครับของโซนิคนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น90ข้อนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็รื้อไว้ ได้สักอาทิตย์หนึ่งละ นะครับ ของพวกนี้ผมจะใช้ ที่เป็นของแท้นะครับ เป็นของศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ได้ รื้อบ่อยนะครับ แต่เป็นถ้าประเก็นทั่วไปก็จะใช้ ของทั่วไปก็ไม่มีปัญหานะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับ ผมแปลงเป็นหัวฉีดนะครับ เป็นเครื่องบล็อกเดิมนะครับ แต่แปลงเป็นหัวฉีด นะครับ จะทำความสะอาดหน้าแปลน นะครับ เพื่อที่จะใส่ประเก็น โอเคนะครับ เดี๋ยว ผมพอดีผมถอด โซ่ราวลิ้นออกมาละ เดี๋ยวจะใส่ของใหม่นะครับ พอดีนานๆได้รื้อออกมาก็เลย โอเวอร์ฮอลไปในตัวนะครับ นี่สะพานรองโซ่ตัวล่างที่ เดือยหักนะครับ ตอนประกอบน่าจะ ใส่ เดือยไม่พอดีนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะโอเคนะครับ จะไม่มีปัญหา สำหรับลูกสูบนะครับก็จะเป็น เบอร์ 25 นะครับ เครื่องนี้เป็น เครื่องเดิมๆไม่ได้มีสเต็ปซิ่งอะไร นะครับ พวกซีลก้านวาล์วอะไรต่างๆนะครับ ก็แนะนำให้ใช้ของแท้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่มี ปัญหานะครับ ส่วนปลั๊กเก็นอื่นๆนะครับ ผมก็ใช้ของทั่วไปนะครับ ปลั๊กเก็นรอบนอกนะครับ แต่ว่าของ ปลั๊กเก็น เหล่านี้นะครับ มันจำเป็นต้องใช้ ของแท้นะครับ สังเกตนะครับ ปลั๊กเก็นจะมีรู น้ำมันเครื่องนะครับ ที่ฝั่งทางด้านขวานะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เพราะฉะนั้นเวลา ใส่นะครับ ก็ดูด้วยนะครับ จะมีรูน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าใส่ผิดนะครับ ก็ทำให้น้ำมันเครื่องนะครับ ไม่เลี้ยงนะครับ รูน้ำมันเครื่องจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนนะครับ จะมีรูน้ำมันเครื่อง โอเคนะครับ สำหรับปลั๊กเก็นแท้นะครับ ผมจะไม่ได้ทา กาวนะครับ เนื่องจากว่า เครื่องเดิมนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ปลั๊กเก็น นะครับ ของแท้ไม่ต้องทากาวนะครับ สามารถใส่ได้เลยนะครับ ก่อนใส่นะครับ ก็อย่าลืมดูนะครับ บูทนะครับ รองนะครับ จะมีบูทรองอยู่2ฝั่งนะครับ ตรงนี้ ขออภัยนะครับ เดี๋ยวจัด แหวนลูกสูบนะครับ ให้เรียบร้อย เดี๋ยวชโลมน้ำมันตรงบริเวณแหวนนะครับ ตรงกระโปรงนะครับ การจัด แหวนลูกสูบนะครับ ก็ทำมุม 120 องศานะครับ ตามที่ HONDA เขาได้บอกนะครับ แล้วก็ ไม่ให้นะครับ ปากแหวนนะครับ อยู่ตรงกระโปรงอยู่ตรง สลักนะครับ เดี๋ยวนะแหวนอัดตัวล่าง ไม่ให้ ปากแหวนนะครับ ตรงกับสลักนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวใส่สะพาน รองโซ่นะครับ อันนี้ก็เบิกแท้มาเหมือนกันนะครับ จะมี ขออภัยครับ เดี๋ยวใส่ตรงนี้ก่อน โอเค โอเค ลูกสูบเข้าแล้วนะครับ โซ่เราลิ้นเข้ามา แล้วก็ใส่สะพาน ของผมที่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าเดือยตรงนี้หักนะครับ เดือยตรงนี้หัก ก็เลย เบิกเป็นไอตัวไปเลย สำหรับค้อนนะครับ ก็ควรที่จะใช้ค้อนยางนะครับ เนื่องจากว่า อุปกรณ์พวกนี้นะครับ จะเป็นรอย นะครับ ถ้าใช้ค้อนยางได้ก็ แนะนำให้ใช้ค้อนยางนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาสะพาน ตัวนี้ออกก่อน